โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ dealer ทุกคนครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีการตั้งค่า Address ในกระเป๋า มูลนิธินะครับ ที่เราจะบริจาคเพื่อรับเหรียญ Star VERSE แล้วก็ BNB นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำเนาะ ไปที่มุมนะครับขวามือนะครับ3ขีดนะ เสร็จแล้วไปที่เหรียญครับผม ท่านจะเห็นสกุลเงินที่เราทำไว้ให้ที่แอดมินทำไว้ให้นะประมาณ 2 สกุลนะครับ เพื่อนๆก็ไป BNB นะครับ ไปกดตั้งค่าครับ ตรงนี้ก่อนเลย ก่อนที่เพื่อนๆจะบริจาคนะครับ ให้กดตั้งค่าก่อน นะครับ ไม่งั้นแอดมินจะส่งให้ไม่ถูกนะ ให้กดตั้งค่าก่อนครับเพื่อนๆนะครับ จะมี Address นะครับ แล้วก็ Smart Chain เอาจากไหนครับนะครับ Address และ Smart Chain เอาจากไหนครับเพื่อนๆนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปที่มือถือของเพื่อนๆก่อนนะครับ แล้วไปเปิดนะครับ Trust Wallet นะครับผมเนาะ อันนี้ผมเปิดไปแล้วแป๊บหนึ่ง อันนี้นะครับ ด้านบนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า Smart Chain Smart Chain ตัวนี้แหละครับคือ BNB นะครับ เพื่อนๆก็แค่คลิกเข้าไปครับ นะครับ แล้วก็คัดลอกสำเนาตรงเนี้ย นะครับ คัดลอกสำเนาตรงเนี้ย มันจะพอกดคัดลอกสำเนาปุ๊บ มันจะ Copy เห็นไหมครับ ขึ้นมาแบบนี้เลย เพื่อนๆก็แค่เอามาวาง นะครับ เท่านั้นเองนะครับ มาวางในไหนครับ ก็มาวางใน address ของ BNB เท่านั้นเองนะครับ โอเค เพื่อนๆได้ address แล้วนะครับ ก็เอามาวาง นะครับ เสร็จแล้วก็กดตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะบันทึกการตั้งค่าเรียบร้อยนะครับผมนะฮะ รับทราบเรียบร้อย นะครับ เช่นเดียวกันครับ เหมือนวันนี้ Star VERSE นะครับ เราจะตั้งค่านะครับ เพื่อนๆก็ไปกดการตั้งค่าครับ แล้วก็เอา address ของ Star VERSE มาใส่ นะครับ เช่นเดียวกันเลย นะครับ มันก็อยู่ตระกูล Smart Chain เหมือนกัน แล้วก็เอากระเป๋า Star VERSE มาใส่ เช่นเดียวกัน วิธีเอากระเป๋า Star VERSE ก็ไปที่มือถือของคุณครับ แล้วไปที่หน้าจอแตะ Star VERSE ครับ นะครับ แล้วก็คัดลอกสำเนา มันจะขึ้นอัตโนมัติเห็นไหม เสร็จแล้วท่านก็แค่เอาไปวาง แล้วกดบันทึกเพียงเท่านี้เองครับ ต่อจากนั้นท่านก็สามารถไปหน้า บริจาคเหรียญได้นะครับ แล้วก็ไปสามารถโอนบริจาคได้ปกติเลยนะครับ ทาง Smart Chain มันจะขึ้น address ให้ท่านบันทึก address ให้ท่านเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่จำนวนตัวเลขที่เราจะ ลงทำบุญไปนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเหรียญมาให้ท่านจำนวน ท่านก็เลือกกดถัดไปเหมือนคลิปแรกที่บันทึกนะครับ ผมประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่ากระเป๋าเหรียญ นะครับ ทั้ง BNB และ Star VERSE เพื่อเป็นการบันทึกนะครับ ต่อไปเวลาท่านบริจาคระบบจะรันแล้วส่ง เลข IMEI เข้าไปในกระเป๋า ส่งเหรียญเข้าไปในกระเป๋าท่านอัตโนมัติ เพราะว่าจริงๆแล้วครับเพื่อนๆมันจะมีแบบนี้นะครับ ระบบเราไปที่เหรียญครับเพื่อนๆ จะมีการถอน การโอนบริจาคและรับโอเคไหม ของเราเนี่ยสมมุติว่าเราบริจาคไปเราจะได้รับเหรียญพอรับเหรียญเราอยากโอนให้เพื่อนเราก็สามารถโอนให้เพื่อนได้เลยนะครับขอแค่เลขกระเป๋าเขาเท่านั้นเองนะครับแล้วถ้าจะถอนก็คือถอนเข้ากระเป๋าเรา อัตโนมัติแบบนี้ครับเป็นตัวดักไว้เนาะเพื่อนๆเนาะ ประมาณนี้ครับลองศึกษาเรียนรู้ไม่เข้าใจถามในกลุ่มอยากรู้เรื่องอะไร ถามคนที่รู้เรื่องนั้นครับเพื่อนๆ dealer ทั้งหลายสวัสดีครับ